อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ ดูภาพไกลมั้งครับ ที่ผมอยู่อีกฝั่งคลองเลยนะครับเนี่ย นี่คลองครับส่งอาจารย์ข้ามไปครับ ฝั่งคลองข้ามแม่น้ำกันเลยครับเนี่ย โอ้โหเป็นไงครับนี่ผมอยู่อีกฝั่งคลองเลยครับอาจารย์เอาไว้น้ำข้ามไปครับ เพื่อจะเอามะพร้าวไป แกง นะครับโอ้โหได้แล้วหนึ่งอันลอยมาแล้วครับโอ้โห เพื่อจะมะพร้าวไปแกงเย็นนี้ครับ แกงหมูสามชั้นนะครับ ได้แล้วมาหนึ่งจานนี้อยู่ข้ามคลองเลยนะครับโอ้โหเนี่ยผม ข้ามคลองแม่น้ำเลยครับ มาลงเป็นหนึ่งลูกครับท่านผู้ชม จะได้แกงไหมครับหมูสามชั้น เย็นนี้ นี่โอ้โหเรียกว่าข้ามว่ายน้ำข้ามคลองไปเลยครับท่านผู้ชม เคยจะไปตัด เอามาแกงคั่วหมูสามชั้น อาจารย์ก็ กำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะตัดยังไงดี กระดุบกระดุบอยู่บนยอดนะครับท่านผู้ชม เอาละครับกระดึกกระดึกกระดึกครับขาดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ลอยน้ำไม่ลอยลอยในแม่น้ำเลยครับ อะไรวะอาจารย์เราเฮ้ย หมดแล้วครับท่านผู้ชม